ฝนตกโปรยปรายลงมาบนถนนกรุงเทพที่เปียกชื้น กลิ่นดินและกลิ่นน้ำฝนลอยเข้าจมูกของเธอ แสงไฟนีออนสะท้อนกับพื้นน้ำที่ขังอยู่ หัวใจของเธอยังหนักอึ้งจากการถูกแฟนเก่าหักหลัง เขาทิ้งเธอไปหาผู้หญิงที่ร่ำรวยกว่า ความเจ็บปวดนั้นยังคงเหมือนมีดกรีดในอก แต่แล้วในคืนที่มืดมนที่สุดเธอกลับถูกขอแต่งงาน ชายคนนั้นคือซีอีโอหนุ่มผู้ทรงอำนาจ เขามีสายตาที่ลึกซึ้งและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอตอบตกลงอย่างไม่ทันคิด เพราะอยากลืมความเจ็บปวดเดิม แต่บรรยากาศรอบตัวกลับไม่สงบ ห้องหรูของโรงแรมที่จัดพิธีมีแสงไฟสลัว กลิ่นดอกกุหลาบในแจกันผสมกับกลิ่นไวน์แดงที่เข้มข้น เสียงเพลงเบาๆคล้ายจะกดดันมากกว่าปลอบโยน หัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจสาเหตุ เมื่อมือของเขาสัมผัสกับมือเธอ ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นไปทั่วร่าง ดวงตาของเขามองลึกเข้ามาราวกับรู้ทุกความลับที่เธอปิดบัง เธอหายใจไม่ทั่วท้อง บรรยากาศในห้องเริ่มหนาวเย็นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนทุกสายตาของแขกถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเขาและเธอในโลกเงียบงัน เขาโน้มตัวมากระซิบใกล้หูเธอ น้ำเสียงแผ่วต่ำแต่หนักแน่นทำให้เธอขนลุก ฉันเฝ้ารักเธอมานานกว่าสิบปีโดยที่เธอไม่เคยรู้ เธอชะงัก มือเย็นเฉียบ หัวใจเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น ทุกอย่างรอบตัวพลันคล้ายหยุดนิ่ง เธอไม่รู้ว่าความจริงที่ได้ยินคือความรักหรือคือพันธนาการที่น่าหวาดกลัว เธอพยายามขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายตาของเขายังคงจับจ้องไม่ปล่อยราวกับดักเธอเอาไว้ กลิ่นไวน์แดงยิ่งแรงขึ้นจนเหมือนจะกลบอากาศในปอด เสียงหัวเราะแผ่วเบาของแขกในงานหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงความเงียบที่กดทับลงบนบ่าเธอ เขายื่นแก้วแชมเปญมาให้ แสงไฟสลัวสะท้อนของเหลวสีทองที่สั่นไหวในมือเขา เธอเอื้อมมือไปรับแต่ปลายนิ้วกลับสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ความรู้สึกเย็นเฉียบแล่นผ่านกระดูกสันหลัง เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้อีกครั้ง น้ำเสียงชัดเจนจนหัวใจเธอสั่นสะท้าน คืนนี้เธอคือของฉัน คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจของเธอติดขัด ดวงตาเขามีทั้งแสงแห่งความรักและเงาแห่งการครอบครอง ในชั่วพริบตาเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่วังวนที่หนีไม่พ้น ทุกประสาทสัมผัสของเธอเต็มไปด้วยความสับสน ระหว่างความอบอุ่นที่เขามอบให้และความน่ากลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ หัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงฝนที่ตกกระทบหน้าต่างดังเป็นจังหวะเร่งเร้า เธอพยายามถอยหลังแต่ร่างกายกลับเหมือนถูกตรึงไว้ มือเขายังคงจับมือเธอแน่นราวกับจะไม่ปล่อยแม้เพียงเสี้ยววินาที แสงไฟสลัวทำให้เงาของเขายาวลากลงบนพื้น ความอบอุ่นจากร่างเขาผสมกับกลิ่นน้ำหอมเข้มข้น เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าใกล้ความลับที่ซ่อนเร้นมานาน ดวงตาของเขามีประกายบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงหัวใจของเธอดังชัดเจนจนเธอกลัวว่ามันจะดังเกินไป เขาโน้มหน้าใกล้จนเธอแทบสัมผัสริมฝีปาก แต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็หยุด เพียงแค่จ้องมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความเศร้า ฉันไม่อยากให้เธอกลัวฉันเพียงต้องการให้เธอรู้ฉันรักเธอมาตลอด คำพูดนั้นทำให้เธอทั้งสับสนและสะเตือนใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดแต่ความรู้สึกในอกกลับวุ่นวายจนแทบหายใจไม่ออก เธอยืนอยู่ตรงนั้นรู้ทั้งรักและกลัวในเวลาเดียวกัน ความจริงที่ซ่อนเร้นมานานสิบปีเพิ่งเปิดเผยต่อหน้าเธอ และเธอไม่รู้ว่าหลังจากคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาลหรือไม่ เธอพยายามตั้งสติแต่ร่างกายยังคงสั่นไม่หยุด มือของเขายังคงจับมือเธอไว้อย่างมั่นคง แสงไฟในห้องเริ่มส่องสะท้อนบนหน้าต่างฝนยังคงตกกระหน่ำด้านนอก เสียงน้ำหยดจากเพดานดังเป็นจังหวะเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง เธอค่อยๆหมุนตัวหลบสายตาแต่ความอบอุ่นจากร่างเขายังคงดึงเธอกลับมา หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสับสน ระหว่างความหวาดกลัวและความปรารถนา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่ในเวลาเดียวกันก็มีความเข้มแข็งที่ทำให้เธอหวั่นไหว ฉันรอเธอมานานเกินกว่าที่เธอจะรู้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าแลบทำให้ทุกความรู้สึกของเธอปะทุขึ้น เสียงฝนและความเงียบรอบตัวกลายเป็นฉากหลังของความตึงเครียด หัวใจเธอเหมือนจะระเบิดออกมา และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดและสวยงามในเวลาเดียวกัน และต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยใจไปตามความรักหรือยึดตัวเองไว้กับความกลัว เธอหลับตาลงชั่วครู่เพื่อรวบรวมความกล้า เสียงฝนกระทบหลังคายังคงดังต่อเนื่องเป็นจังหวะสบายๆแต่กดดัน เมื่อเธอลืมตาขึ้นดวงตาของเขายังคงจับจ้องมาไม่วางสาย ความอบอุ่นจากมือเขายังคงถ่ายทอดถึงหัวใจ เธอรู้สึกเหมือนเวลาและสถานที่ทั้งหมดหายไป เหลือเพียงเขาและความจริงที่เธอต้องเผชิญ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้พร้อมกับรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความหวัง ทุกสิ่งที่ฉันทำฉันทำเพื่อเธอเสมอ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความอัดอั้นที่ถูกกักเก็บมานาน น้ำตาคลอเบ้าโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว หัวใจที่เจ็บปวดและสับสนเริ่มอ่อนลง แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเล็กๆ เธอรู้ว่าหากก้าวต่อไปเธอจะต้องเปิดใจให้หมดสิ้น และไม่มีทางกลับไปสู่ชีวิตเก่าที่เคยปลอดภัย ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็มีความหวังแฝงอยู่ในนั้น เธอรู้ว่าชั่วขณะนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ และสิ่งที่เธอเลือกจะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป เธอยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ความรู้สึกหลากหลายปะปนกันทั้งความกลัวความตื่นเต้นและความอยากยอมแพ้ เขายังคงจับมือเธอไว้แน่นราวกับจะบอกว่าไม่มีวันปล่อย เสียงฝนที่กระทบหน้าต่างเหมือนกลองเคาะจังหวะช้าๆให้หัวใจเธอซับซ้อนยิ่งขึ้น รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคงจนเธอแทบละสายตาไม่ได้ เธอจะเชื่อใจฉันได้ไหม คำถามนั้นเบาแต่ชัดเจนราวกับท้าทายใจเธอ เธอรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านแต่ละเส้นผม และกลิ่นน้ำหอมของเขาที่ติดอยู่บนมือทำให้หัวใจเต้นรัวยิ่งขึ้น ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธอไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่เป็นเรื่องชีวิตทั้งหมดที่จะเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ และเธอสัมผัสได้ถึงความรักความอาลัยและความหวังที่ถูกเก็บไว้สิบปี เสียงฝนยังคงดังแต่ในใจของเธอเริ่มมีความสงบบางอย่าง เธอค่อยๆขยับเข้าไปใกล้เขา รู้ทั้งรักและกลัวแต่ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น ในที่สุดเธอรู้ว่าชั่วขณะนี้คือจุดเปลี่ยนของชีวิต ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และความจริงที่ซ่อนเร้นมานานสิบปีกำลังเปิดเผยต่อหน้าพวกเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เธอยืนอยู่ใกล้เขามากขึ้นหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด ความอบอุ่นจากร่างเขาส่งผ่านมือที่สัมผัสกัน แสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าเขาทำให้เธอเห็นทั้งความจริงใจและความลึกซึ้ง เสียงฝนที่ตกลงมากระทบหลังคาเหมือนเป็นพยานในวินาทีนั้น เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความเศร้า ฉันรอเธอจนลมหายใจสุดท้ายถ้าเธอให้โอกาสฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอีก คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจของเธอสะดุดน้ำตาไหลลงมารวมกับสายฝนที่หยดบนใบหน้า ความกลัวและความสับสนถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นแปลกใหม่ เธอค่อยๆวางมือของเธอลงบนแก้มเขา สัมผัสนั้นทั้งเย็นและอบอุ่นทำให้หัวใจเธอเต้นรัวไปอีกครั้ง เสียงฝนรอบตัวเหมือนสงบลง ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความเงียบสงัดแต่ไม่อึดอัด มันเป็นความสงัดที่เต็มไปด้วยความหมาย และในชั่วขณะนั้นเธอรู้ว่าเธอพร้อมจะยอมใจให้เขา ไม่เพียงเพราะความรักแต่เพราะเธอรู้ว่าเขารอเธอมานานแค่ไหน และชีวิตของเธอหลังจากนี้จะเริ่มต้นใหม่ด้วยความจริงใจและความอบอุ่นที่แท้จริง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือความรู้สึกผสมระหว่างความรักและความปลอดภัย เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ช้าๆราวกับให้เวลาหัวใจเธอปรับตัว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความมุ่งมั่น สัมผัสของมือเขายังคงอบอุ่นและมั่นคง เสียงฝนยังคงตกกระทบหน้าต่างแต่ในใจเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสงบลง เธอค่อยๆยกมือสัมผัสแก้มเขาอีกครั้ง ความอบอุ่นและความรักที่ซ่อนเร้นมานานสิบปีถูกถ่ายทอดผ่านเพียงสัมผัส หัวใจของเธอเริ่มเปิดกว้างอย่างช้าๆ และเธอรู้สึกถึงความจริงที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน เขาไม่ได้เพียงรักเธอเพราะเธอสวยหรือเพราะสถานะ แต่เพราะเธอเป็นเธอเพียงเท่านั้น และในชั่วขณะนั้นเธอรู้ว่าเธอพร้อมจะยอมให้ชีวิตของเธอผูกพันกับเขา พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความลึกลับไปพร้อมกัน เธอสูดลมหายใจลึกเพื่อรวบรวมความกล้า แล้วค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้เขามากขึ้น สายตาของเขายังคงจดจ้องมาอย่างมั่นคงและอบอุ่น เสียงฝนด้านนอกยังคงตกต่อเนื่องแต่ไม่อึดอัดอีกต่อไป มันกลายเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับชั่วขณะนี้ เธอวางมือทั้งสองข้างบนนอกเขา รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจเขาที่สอดประสานกับหัวใจของเธอ มันเป็นจังหวะเดียวกันที่ทั้งอบอุ่นและหนักแน่น เธอรู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนเร้นมานานสิบปี และรับรู้ว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาทำให้ชั่วขณะนี้มีความหมายมากขึ้น เขาโน้มหน้าเข้ามาอีกครั้งช้าๆและระมัดระวัง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักที่ลึกซึ้ง เธอหลับตาลงและปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดครอบงำ ในที่สุดเธอได้พบกับความสงบและความมั่นคงที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกอย่างรอบตัวจางหายไปเหลือเพียงความรักที่แท้จริงระหว่างเธอและเขา และหัวใจของเธอเริ่มเปิดกว้างอย่างเต็มที่เพื่อชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง สายตาของเขายังคงอบอุ่นและมั่นคง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขาทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เสียงฝนยังคงตกเบาๆด้านนอก แต่ในใจเธอรู้สึกสงบอย่างประหลาด เธอเอื้อมมือไปจับมือเขาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงการทดสอบ แต่เป็นการยืนยันความรู้สึก เขาแนบหน้าลงมาใกล้ใบหน้าของเขาอยู่ตรงกับเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่ครั้งนี้เป็นความตื่นเต้นที่อบอุ่นและปลอดภัย เธอรู้สึกถึงความรักที่ซ่อนเร้นมานานสิบปีถูกถ่ายทอดผ่านสัมผัสทุกครั้ง ความกลัวและความสับสนค่อยๆละลายหายไป เธอยอมให้ตัวเองเปิดใจอย่างเต็มที่ และรับรู้ได้ว่าจากชั่วขณะนี้ไป ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความจริงที่เปิดเผยอย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างที่เคยเจ็บปวดกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเข้มแข็งพอที่จะก้าวไปข้างหน้า และครั้งนี้เธอพร้อมที่จะยอมใจให้กับความรักที่รอคอยมานานสิบปี เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้งรู้สึกถึงอ้อมกอดที่อบอุ่นรอบตัว ทุกความกลัวและความเจ็บปวดที่ผ่านมาเหมือนถูกลบออกไป สายตาของเขายังคงจ้องมาที่เธอด้วยความอ่อนโยนและมั่นคง มือของเขาจับมือเธอแน่นแต่เต็มไปด้วยความรัก เสียงฝนที่ตกกระทบหน้าต่างด้านนอกเหมือนเป็นเสียงเพลงบรรเลงช้าๆ เธอรู้สึกถึงหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน ดวงตาของเขาสื่อสารทุกอย่างโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูด เธอรู้ว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดคือความรักแท้จริงที่รอคอยมาเป็นสิบปี ความอบอุ่นนั้นค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกเส้นประสาทของเธอ และทำให้เธอมั่นใจว่าเธอไม่อยากปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ได้ตอบรับ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักความหวังและความพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในชั่วขณะนั้นเธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธอคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเพื่อให้เธอและเขาอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง เธอยืนใกล้เขาหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาของเขายังคงจ้องมาที่เธออย่างอบอุ่นและมั่นคง รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความรักที่ซ่อนเร้นมานานสิบปี เสียงฝนด้านนอกยังคงตกลงอย่างช้าๆแต่ไม่สร้างความกังวลให้เธออีกต่อไป มือของเธอสอดเข้ากับมือเขาอย่างมั่นใจ ความอบอุ่นและแรงจับมือของเขาทำให้หัวใจเธอสงบลง ดวงตาของเขาสื่อสารทุกความรู้สึกโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูด เธอรู้แล้วว่าเขารักเธออย่างแท้จริง และเธอเองก็พร้อมจะตอบสนองความรักนั้น เธอเอียงหน้าเข้าหาเขาความอบอุ่นและแรงดึงดูดทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงฝนกลายเป็นเพียงฉากหลังของชั่วขณะที่เต็มไปด้วยความรู้สึก หัวใจของเธอเปิดกว้างเต็มที่ยอมรับความรักและความจริงที่ถูกซ่อนมานาน และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าชีวิตของเธอได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง พร้อมกับผู้ชายที่รักเธออย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตลอดสิบปี เธอค่อยๆพิงตัวเข้าใกล้เขามากขึ้น หัวใจของเธอสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น สายตาของเขายังคงจับจ้องมาอย่างอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความมั่นคงที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย เสียงฝนด้านนอกยังคงตกเบาๆแต่หัวใจของเธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดนิ่ง มือของเขากุมมือเธอแน่นราวกับต้องการให้เธอรับรู้ทุกความรู้สึก ดวงตาของเขาเป็นประกาย ทั้งความรักความอาลัยและความอดทนที่รอคอยมาตลอดสิบปี เธอรู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำของเขา และเธอเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาทำให้เธอพร้อมสำหรับชั่วขณะนี้ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความพร้อม เธอยิ้มบางๆให้เขารู้สึกถึงความสุขและความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน และในชั่วขณะนั้นเธอรู้ว่าจากวันนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอพร้อมจะเดินไปกับเขาด้วยความรักที่แท้จริงและความอบอุ่นที่รอคอยมานานสิบปี เธอค่อยๆเอียงหน้าเข้าหาเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือความตื่นเต้นและความอบอุ่นที่เต็มไปด้วยความรัก ดวงตาของเขายังคงจ้องมาที่เธออย่างมั่นคงและอ่อนโยน มือของเขายังคงจับมือเธอแน่นราวกับต้องการสื่อสารทุกความรู้สึก เสียงฝนด้านนอกตกลงอย่างช้าๆแต่ในใจเธอสงบเงียบ ความรักและความอบอุ่นที่เขามอบให้แทรกซึมเข้าสู่ทุกเส้นประสาทของเธอ หัวใจของเธอเริ่มเปิดกว้างอย่างเต็มที่ เธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรือการกระทำเพียงชั่วขณะ แต่มันอยู่ในความอดทนการรอคอยและความตั้งใจที่ไม่เคยเปลี่ยน เธอสูดลมหายใจลึกและยอมปล่อยตัวเองเข้าสู่อ้อมกอดของเขา ในที่สุดความกลัวความสับสนและความเจ็บปวดที่ผ่านมาถูกแทนที่ด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง และชั่วขณะนั้นเธอรู้ว่าชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักได้เริ่มขึ้นแล้ว เธอพิงตัวแนบชิดกับเขา หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น มือของเขายังคงโอบกอดเธอแน่นราวกับจะปกป้องทุกความรู้สึกของเธอ เสียงฝนด้านนอกยังคงโปรยปรายแต่เธอแทบไม่รู้สึกถึงมัน ดวงตาของเขาจ้องมาที่เธออย่างลึกซึ้งและจริงใจ เธอรู้สึกถึงความรักที่ซ่อนเร้นมานานสิบปีผ่านสัมผัสเพียงไม่กี่วินาที หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นคง ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาเหมือนถูกลบออกไป เหลือเพียงความรักความอบอุ่นและความพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอหลับตาลงอีกครั้งปล่อยให้ตัวเองอยู่ในอ้อมกอดของเขา ในชั่วขณะนั้นเธอรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เธอเข้มแข็งพอที่จะเปิดใจเต็มที่ และจากวันนี้ไปชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความรักความจริงใจและความสุขที่แท้จริง ฝนค่อยๆหยุดตกเหลือเพียงละอองน้ำบนหน้าต่าง แสงเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องสว่างไสวแต่ไม่รบกวนความสงบ เธอค่อยๆลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองยังอยู่ในอ้อมกอดของเขา ดวงตาของเขาจ้องมาที่เธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ไม่มีคำพูดใดที่จำเป็นอีกต่อไป เพราะหัวใจทั้งสองได้สื่อสารกันโดยไม่ต้องเอ่ย เธอรู้แล้วว่าชีวิตที่ผ่านมาทั้งความเจ็บปวดและความผิดหวังทำให้เธอเติบโตและพร้อมสำหรับความรักที่แท้จริง เขาค่อยๆจูบหน้าผากเธอเบาๆ ความอบอุ่นและความรักนั้นแทรกซึมเข้าไปในทุกเซลล์ของเธอ เธอยิ้มออกมารู้สึกสงบและปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และจากชั่วขณะนี้ไปเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะเริ่มต้นใหม่ เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความสุขที่แท้จริง หัวใจของเธอและเขาเต้นพร้อมกัน เป็นจังหวะของความรักที่รอคอยมานานสิบปี และพวกเขาเดินหน้าต่อไปด้วยกันโดยไม่มีความลับหรือความกลัวอีกต่อไป โลกทั้งใบเหมือนเปิดกว้างให้ชีวิตใหม่ของทั้งสอง และเรื่องราวของเธอจบลงด้วยความสงบและความหวังที่งดงามที่สุด